เอามีใครเคยเอาไปอาบบ้างอะอันที่ฉีดนั่นเนี่ย
บ่เคย
อาโลพิษอ่ะเห็นบอ
บ่เคย
มันเป็นของตามเป็นบอทุกคนแนวสีดากอ่ะ
แล้วแต่คนถือ <laughs> ต้องแยกจ้ะ
ด่างอย่างค้น
เอาเนี้ยสีดักมาล่างหัว
<laughs> สีเอาแนวสีดากมาสีเสหัวหนูหนูก็เลยแบบบอ <laughs> น่าเห็นบอกเขาบอกว่าอาโลเถียงบัดที่นี่บัดที่นี่เพราะแต่หนูเว้าน่ะก็หาแนวขึ้นมาเปรียบเทียบบัดนี้ก็เลยได้มาเว้าเรื่องขัน เออมาเว้าเรื่องขันอันล่างดากกับขันนั่นอาบน้ำบัดที่นี่หนูกลัวหนูบ่เคยก็มาสมมุติอีกบัดนี้มันก็เลยได้เถียงกันน่ะตัวแต่สิมาสมมุติให้หยังมันบ่เคยเกิดขึ้น
ได้ยินเสียงอันเขาเจ้าเอาห้องตะกี้วะ
ไปนัง
เออเขาเฮีย
ซุมนั่นเปิดเพลงเสียงดังมันนี่บอกว่าให้ให้ทางนี้โทรไปบอกเจ้าของทางนั้นว่าให้เขาผ่อนแหน่จักหน้อย
เออ
เพราะว่าทางนี้ก็สิเปิดสิฟังเพลงอ่ะผ่อนพอแต่ฟังเจ้าของพอวันนี้ เขาอันเขาผ่อนลงบาทหนึ่งเขาก็ห้องอยู่วันนี้ คือสมัคนั่นก็เฮ็ดใส่แบบเปิดเสียงดังอีกวันนี้อันไฟดับหรืออหย่างบูซุมนี่ห้อง
เหรอ
<laughs> ตบมือ
ตีกันซะเนาะเนาะ
กันเลยว่าบัดนี้เขาเปิดมาเขาสิอัน
มัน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 เป็นหลายมันเป็นหลายที่พักนะ
คว้างอันนี้มา
โอ้ย
พวกนี้
รอบนี้ยะบอกเขาบอกว่าครั้งนี้ย่าถูกแล้วย่าเถียง
อยู่ใกล้ๆกัน
เข้าใจบ่
เมื่อเอาสูกับเยอะเถียงกัน
หยอกทันที
ก็เถียงแหม
เออนั่นล่ะ
ว่าเป็นที่มีเขามาขายปลา
สู้กับเยอะเถียงกัน
กลางคืน
เรื่องนี้ย่าชนะ
กูไม่ได้อยากเถียงเดียวแต่ลังเกียมันจบก็คือกูบอกว่าบ่ฉี่แล้วมันมันบ่มันบ่ดีแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วเด้อันนี้ยังไปยกตัวอย่างเอาขันนั่นล่างดากกับขันอาบน้ำมาอีกมันก็เลยได้เว้ายาวเข้าใจบ่
กับแก่กันเลยห้องขึ้น
กับแก้ห้องอื่น มีด
พี่ไม่เปิดห้องมาวะแป้งอาบเสร็จยังตุ๊กแกอยู่ที่ไหน
เอาสมมติเพิ่นเข้าห้องน้ำตะกี้เพิ่นเจอกับโก้เห็นไหมแลน
มันบ่อาบเลย
แลน แมน
บอก ตอนเพิ่นนั่นขี่อยู่นะ แล้วยังบ่ทันยังบ่ทันแล้วเห็นไหม <laughs> คิดสภาพ มันสิอดทนอยู่อ่ะ
มันสิห้องอยู่ในห้องน้ำ
มันสิลงมาบ้ามันสิลงมาบ่ว่า
เว้ยเขาบ่ได้ว่าสิอยู่เด้อ
ให้กินน้ำแน่
บ่ใส่ฮอดเสียผ้าแล้วใส่ผ้าเช็ดตัวแล้วแลนออกมาน่ะบ่ได้ย่านเด้ย่านกับแก่หลายก็ย่านคนพุ่นน่ะ อาโลก็ขี้ลืมสมมุติอยู่เลย อาโลก็สมมุติอีกแล้วนั่นเห็นบ่เขาบอกว่าอย่าสมมุติอย่าสมมุติ
สมมติมันเป็นเพียงแค่สมมติฐานขึ้นมาเฉยๆ
สมมุติแล้วมันได้เถียงกัน
แค่สมมุติมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ แต่ตอนนี้มาถ้าอยากสั่ง
อ่ะ มาคอลลาเจนค่ะทุกคนค่ะตัวนี้เด้อทุกคนเด้อโมเลกุลเล็กนะทุกคนโมเลกุลเล็กแล้วก็ช่วยในเรื่องผิวผมกระดูกเล็บแต่ผิวเนี่ยยืนหนึ่ง
ผิว ผิวยืนมันมันจะกระจ่างใสขึ้น
ผิวนี่ยืนหนึ่ง กระจ่างใสขึ้นตามลำดับโปรที่เริ่มบูดผิวได้เลยก็คือโปรสามเก้าศูนย์แห้งมือนี่นะคะทุกคนเพิ่นให้คอลลาเจนแถมแบบแถมบักค่ะบักแหน่สุดๆเลยทุกคนก็คือ สองกระปุก สามร้อยเก้าสิบเนี่ยสองกระปุกแถม refill ไปอีกสี่ซองแถม refill ไปอีกสี่ซองมูเจ้ากดตะกร้าเบิ้งดีๆเด้อพี่น้องเด้อกดตะกร้าเบิ้งดีๆบอกเลยว่ามื้อนี้โปรแตกแตนมากโปรแตกแตนโปรจุกโปรกระจายมากนะคะทุกคนแล้วกับโปรหกเก้าศูนย์บอกหกเก้าศูนย์หกเก้าเก้า
หกเก้าเก้าหกเก้าเก้า
หกเก้าเก้า
สี่แถมแปด
สี่แถมแปดได้รวมทั้งหมดสิบสองซิน
หรือว่าใครใช้ที่ไซส์อันนี้เป็นประจำนะมันตัวนี้มีตะกร้านะเจ็ดสิบเก้าบาทก็หนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวนี้
เห็นผลในหนึ่งกระปุกไหมคะพี่ขาหนึ่งกระปุกเนี่ยหนูบอกตามตรงเลยว่ากินได้ประมาณห้าวัน ไม่ถึงกินได้ประมาณสี่วันเพราะว่ามันซองแค่นี้นะมันซองแค่นี้นะคะแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทโปรแรกพี่จะได้หนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่ง refill พี่จะกินได้ประมาณเจ็ดวัน
ใช่
พี่จะกินได้ประมาณเจ็ดวันนั้นหนึ่งเก้าแปดซึ่งเจ็ดวันเห็นผลไหมเห็นผลผิวอาจจะลื่นขึ้นชิคชิคคูคูแต่ถ้าพี่กินไปเรื่อยๆต่อจากนั้นเจ็ดถึงสิบสี่วันพี่เอาโปรสามเก้าศูนย์ไปนะคะสามเก้าศูนย์ไปส่งฟรีเก็บปลายทางได้ด้วยเอาโปรสามเก้าศูนย์ไปมันจะได้ทั้งหมด
ขึ้นขึ้น สี่ สองแถมสี่
สามเก้าศูนย์
สองแถมสี่
เป็นจักซองหก
ก็เป็นหกซอง
หกซองกินไปเลยสิบสิบหอสิบสี่มือกินไปคักๆหนูบอกเลยว่าโปรเนี่ยเห็นผล โปรนี่เห็นผลเลยผิวเนี่ยใสออกทั้งหน้านะใสออกทั้งหน้าผิวลื่นขึ้นเด้อทุกคนเด้อผิวลื่นขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะทุกคนกดตะกร้าเลยโปรเนี้ยคือสามเก้าศูนย์นะปกติเขาจะเขาจะแถมแบบนี้นะสองกระปุกแถมคอลลาเจนสองนะคะเออเออแถม refill สองแล้วก็มาแถมโทนเนอร์อีกหนึ่ง
โทนเนอร์อีกหนึ่งนะครับ
แต่วันนี้ได้เยอะกว่าเดิมคือซื้อสองสองกระปุกสามร้อยเก้าสิบแถม refill ไปสี่ซอง วันนี้คือโปรที่ที่สุดที่สุดและที่สุด
เปลี่ยนสถานที่คนดูเยอะ
นะทุกคนนะ
อยู่ลาว เมืองเฟือง
ผิวลื่นขึ้นช่วยเรื่องกระดูกและข้อถูกต้องค่ะพี่ถูกต้องค่ะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยได้เลยเดี๋ยวพาไปนะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูพาไป
กระดุก กระดุกก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ พาไปดูบรรยากาศข้างนอก
เดี๋ยวหนูพาไปขออีกแป๊บหนึ่ง
อ่ะ กวามกวามมันเตือน
อืม
ขอดูโปรเจ็ดร้อยกว่าในจานเจ็ดร้อยห้าสิบหรอครับอืม
เอาแล้วมึงนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือสี่แถมหกนะครับก็คือสี่กระปุกเนาะแล้วก็แถมแถมมานี่เนี่ยไปสี่นะครับไปสี่ซองแล้วก็แถมแถมโทนเนอร์เนี่ยไปสองนะครับ แถมโทนเนอร์ไปสองนะครับก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
ใส่วะ
เนี่ยมันอยู่ในตะกร้าเนี่ย
ใส่โปรเจ็ดห้าศูนย์บ่มีดอก
อย่าเถียงนะ
โอ้โปรเจ็ดห้าศูนย์มันแถมโทนเนอร์พี่น้อง โปรเจ็ดห้าศูนย์แถมโทนเนอร์ก็คือ สี่กระปุก สี่กระปุกแถมมัน refill อีกสี่ซองแล้วก็แถมโทนเนอร์อีกสอง แม่นบอ แมนแต่ว่าโปรหกเก้าเก้าเนี่ยโปรโปรหกเก้าเก้าสิเป็น
ตัวอย่างวะ
สี่กระปุก แถมทนเอ้ยแถมมัน refill อีกแปดซองสีได้ทั้งเบิร์ดสิบสองคอลลาเจนสิบสองสิ้นเลย
หกเก้าเก้า
สิบสองสิ้นเลยหกเก้าเก้าเนี่ยโปรหกเก้าเก้าเนี่ย
เขาได้เขาได้ห้าร้อยสี่สิบเก้าเอง
ลางคนได้ห้าร้อยกว่าบาทได้ส่วนลดอีกนะคะ
ห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบเก้าเองนะ
ตัวนี้เป็นทุกคนหนูแนะนำว่าสั่งโปรใหญ่ไปบูดผิวผู้ใดกินอยู่หลายคนกินเบิดเฮียนบอกเลยว่าอยู่หลายคนจะได้ก็กินเบิดเฮียนเพราะว่ามันแสบ มันแสบเด็กน้อยระวังเด็กน้อยรักกินบ่มด้วยเด็กน้อยนี่กินแสบปัญญังเด้เออใครที่เริ่มมันแบบว่าเริ่มเป็นสิวเริ่มอะไรอย่างนี้เริ่มกินได้เลยนะคะทุกคนสิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้ากินได้เลยเติมคอลลาเจนให้ผิวได้เลยนะคะช่วยในเรื่องผิวช่วยในเรื่องสิวด้วยมันมีซิงค์ใช่
เงี้ย สิวกระดูก เล็บผมนะครับ
อืม
เขาถามว่าเหงียนดูอะไร แก๊กมันก็ก็แก๊กแก๊ก
เสียงอย่างอย่างกับแก่
ตุ๊กแกแน่นอนไม่ตุ๊กแกมันไม่ใหญ่ขนาดนั้น
กดตะกร้าได้เลยค่ะพี่ๆค่ะกดตะกร้าได้เลย
ตะกร้าขึ้นฮอตนะ
ใช่ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตนะคะ ใช่ปะ
คนดูแงนด้วยครับบอก
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตตะกร้าหกเก้าเก้าขึ้นฮอต
หกหกเก้าเก้า เพราะว่าหกเก้าผมว่าน่า
หกเก้าเก้าคุ้มสุด
หกเก้าน่าจะเป็นคนที่กลับมาซื้อซ้ำ
ใช่แล้วหกเก้าเก้าเป็นเป็นตะกร้าที่คนกลับมาสั่งซ้ำเนาะหกเก้าเก้าคุ้มสุดเนาะทุกคน
ยินดี มีปลายทางครับมีปลายทางครับผม
แม่ค้าขายเก่งจังขอบคุณค่ะ
แม่ค้าขายเก่งจังเลยขายเก่งจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะโห บางคนเนี่ยเนี่ยไอ account อีก account หนึ่งอ่ะหนูเอาดูเนาะจากร้อยเก้าสิบแปดบาทได้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเออคือใครที่เป็น
ไอ้เขาเขาเอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
TikTok แบบ account ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้ส่วนลดเยอะมากเลยนะคะพี่พี่
เขาบอกพี่นับได้ห้าช้อนแล้ว
พี่นับได้ห้าช้อนแล้วโอ้นโอ้นหนูกินเยอะใช่ไหมหนูมันมันอร่อยทุกคนมันอร่อยมากตักกินได้เลยนะใครไม่สะดวกชงตักกินได้ใครสะดวกชงก็กินเป็นน้ำหวานได้ในระหว่างวันสามารถแบบคือนึกอย่างบอกชงเป็นน้ำหวานกินก็ได้อะถ้าบ่อยากอ้วนนะบ่อยากอ้วนคือบ่ต้องไปกินน้ำหวานน้ำอื่นเพราะตัวนี้บ่มีน้ำตาล
มันอร่อย
หน้าน้องๆใสมากใช่ดู ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลยากกอก